จะรีบไปไหนจ๊ะ
หมายถึงใครอ่ะ แดนเซอร์เหรอ
วิ่งจนจะชนอยู่แล้ว
ขอโฟดูโฟเอ็นบอดี้เข้าไปใส่ดอกค่ะสวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สาวผู้ดีเพื่อขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้า
บอยศิริชัยครับหมอลำดุมหนาม่นค้นหำหมอยบอยศิริชัยจากเมืองสารคามจ้า
ดูควบคู่กันไปกับเพจน้องจวงนะครับ
อันนี้เป็นฉายาเก่าที่ครับคุณแอนอรดีเมื่อนี้มีฉายาใหม่
ฉายาไปยังคะ
บอยศิริชัยหมอลำหนาใหญ่ได้เมียงามสาวซ้ำสูงเมืองขอนแก่นจ้า
มันคองวันนี้
ฉายามันบ่จำเป็นต้องคล้อง
เนี่ย
ตั้งแต่โปสเตอร์ข่อยยังบ่เข้ากับบรรยากาศเลย
ป้า
โอ้โหขอบคุณผู้จัดที่สรรหาโปสเตอร์สวยมากเลยนะฮะ
ก็มีแต่ผู้อยู่แท้
มีนมจวงด้วยนะครับดูคู่กันไปได้ถ้าใครมีโทรศัพท์ 2เครื่อง
แต่ว่า รูปในโปสเตอร์นี่เขาหนีจากผมหมดแล้ว
ยังแต่เจ้าผู้เดียว
ยังแต่ผมผู้เดียวมา โปสเตอร์ตั้งแต่ปีแรกที่ผมตั้งวงเลยนะฮะนี่8 ปีแล้วหมอลำใจเกินร้อยฉบับนี้ผ่านมา8 ปีแล้วขอบพระคุณผู้จัดที่เอามาทบทวนความทรงจำ
แสดงว่าเพิ่นเป็น FC เจ้ามาตั้งแต่ปีแรกเลย ขอบพระคุณมากๆนะคะกับงานเทศกาลสับปะรดหวานฉ่ำของดีศรีราชานะคะ